เพื่อนๆครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Free Fire นะครับ ใครดูคลิปนี้คลิปแรก ฝากให้ทุกคนกดหัวใจ และกดติดตามช่องนี้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ เพื่อนๆครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสุ่มรถแรมโบนะครับ แล้วก็จะเป็นท่าเปิดตัวนะครับ นี่เลยครับทุกคนครับ จะเป็นวันสุดท้ายนะครับ เขาบอกว่าวันสุดท้าย จี เอ็ม ชอบแจกแจกของ ไม่รู้ว่าจริงไหม เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก ยี่สิบสอง ชั่วโมงครับผมเนาะ ผมสุ่มตอนช่วงเวลาตีหนึ่ง เนาะ มาดูว่าข้างในกล่องมีอะไรบ้างครับ ในกล่องก็จะมีรถแลมโบเนาะ แลมโบเลย ที่ผมเล็งไว้น่าจะเป็นคันสีเหลืองทุกคนครับ ชอบคันสีเหลือง ผมบอกว่ามัน มันน่าจะเท่ดีเนาะ แล้วก็จะมีท่าเคลื่อนที่ครับ แล้วก็จะมีคันสีดำด้วย แล้วก็จะมีคันอ่าอะไรวะนะ แลมโบเปิดอ่าประทุนละกันเนาะ ผมไม่แน่ใจว่ามันคือรุ่นอะไรละกัน ที่ผมเล็งไว้เนาะ ก็จะมีสองอย่างนี้ทุกคนครับ จะมี คันสีเหลืองแล้วก็ท่าท่าเคลื่อนที่ครับ มันมันสามารถเอาไปแลกได้นะคนครับ มันสามารถเอาไปแลกได้ถ้าสุ่มได้เยอะ นี่เลยประมาณนี้นะของในตัว ที่ผมเล็งไว้น่าจะเป็นคันนี้ทุกคนครับ หลักๆน่าจะเอาคันนี้ทุกคนหลักๆเลย เอานี้ก่อนแล้วก็จะตามมาได้รถคันนี้ เนาะ เขาบอกว่าเพื่อนๆคิดว่ามันจะเป็นของแรจริงหรือเปล่า มันจะกลับมาไหม ผมไม่แน่ใจ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสุ่มดูนะครับ ตอนนี้ผมมีงบอยู่ที่ สามพันสามร้อยสามสิบ นะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ไหม เพื่อนๆคิดว่าได้ไหมก็อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยครับ และเพื่อนๆหมดกันเท่าไหร่ ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มกันเลยนะครับ Let's go ทุกคน โอเคทุกคนครับ ตอนนี้ผมจะสุ่มแบบสิบครั้งเลยเนาะ ไปครั้งแรกครับ Let's go ครับ มาไหมทุกคนครับผม เอาแบบ อุ้ยได้ห้าว่ะ เอาแบบไม่ต้องแบบ รีคลิปเลย เอาแบบกดแบบค่อยๆไปทุกคนครับ ค่อยๆไปเนาะ ไม่รู้จะได้ไหม เพื่อนๆหมดเท่าไหร่อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ เอารถสักคันก็ยังดี ไม่ได้ครับผมเนาะ ได้โทเค็นมาประมาณนี้ละกัน ได้โทเค็นประมาณสิบเก้าอัน ไปทุกคน ต่อ ไปทุกคน ครั้งที่สองครับ ไป ครั้งที่สองมา มาหน่อยลูก สักคันหนึ่ง งบสามพันครับ ไม่ออกจริงเหรอ ไม่มาเลย ได้ได้กล่องสุ่มปืนว่ะ โอ้ย มาว่ะ มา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 ไหม ไม่มาทุกคน เนาะ ไม่มาเลยนี่ ไปดูครั้งที่สามครับ ครั้งที่สาม ตอนที่ผมมีโทเค็นสิบเก้าอันละ โทเค็นแลมโบผมขอเรียกแบบนี้แล้วกันทุกคนครับ มาเถอะสักคันก็ได้ คันไหนก็ได้ครับ ไม่รู้ว่าจะเหมาตู้ไหม วิถือว่าแบบรอบนี้ไม่เกลือนะคนครับผม ถือว่าได้อยู่ ได้มาสิบอ่าสิบสองอันรอบนี้ครับ มาดูรอบที่สี่ครับ อาจจะช้าๆหน่อยทุกคนครับเนาะ ผมก็อยากลุ้นเหมือนกันนะดิ ว่าจะได้ไหมอะดิ ผมอยากเห็นนะดิ มาเถอะสักคันหนึ่ง คนอื่นเขาแบบที่เดียวเขาออก วันสุดท้ายเจมจะแจกของจริงหรือเปล่า ผมว่าไม่จริงแล้วมั้ง อู้รอบนี้แบบไม่ได้เลยทุกคนครับ มาดูรอบที่ห้าครับ รอบที่ห้าครับผมรอบที่ห้า ผมเล็งไว้คันสีเหลืองคันเดียวครับทุกคนผมชอบคันสีเหลืองมาก ยาวหน่อยยาวหน่อย ผมไม่มาเลยว่ะ ไม่น่าพอว่ะงบ สามพัน ดูละ ไม่น่าพอว่ะมาดูครั้งที่หกครับ ตอนนี้สุ่มครั้งที่หกแล้วไม่รู้จะได้ไหม ไปไปไป ไม่มาเลยว่ะ โอ้โห อุ้ยรอบนี้ได้แบบประมาณอ่าสิบแปดอันเนาะ ไม่น่าเกลียดครับผมตอนนี้ได้โทเค็นอ่าหกสิบอันละสามารถแลก combo คันนี้ได้ละ สามารถแลก combo คันนี้ละ แต่อันดับแรกผมต้องขอท่าเคลื่อนที่ก่อนทุกคนแล้วก็จะเอาแลมโบคันสีเหลืองไม่รู้ว่าจะออกไหมรอดู ไปก่อนตอนนี้ขอยาวก่อนขอคันไหนก็ได้ สายประหยัดครับผม ไม่มาเลยน้องชายเลยเอ้ย โอ้โห ขอสักคันก็ได้ครับผมเพื่อจะได้ประหยัดเพชรหน่อยเพชรยิ่งไม่มีอยู่ ไป รอบนี้แหละ ไม่มาเหรอ มาเถอะขอร้อง มาเถอะ ไม่มาว่ะทุกคน ครั้งที่เจ็ดแล้วนะครับผมทุกคนครับนี่เนาะ ต่อไปครั้งที่แปดนะครับผมเนาะ ไปครั้งที่แปดใช่ไหมน่าจะครั้งที่แปดได้แหละ ครั้งไหนก็ได้ มาเถอะ โอ้ ไม่มาเลย โอเคครับผมไม่มามาดูครั้งที่เก้ากันครับ ดูครั้งที่เก้าทุกคน Let's go ตอนนี้เพชรเอ่อผมเหลือประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย นะครับ ผมดูแล้วได้การันตีชัวร์ทุกคน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมาตู้ตามเช่นเคย ตามสไตล์เจ้าโต๊ดเหมาตู้อู้อันนี้แบบไม่คุ้มเลยได้แบบโทเค็นมาเดียวทุกคน ไปครั้งที่สิบครับผม สิบมาไหม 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 โอ้โหไม่มาเลยรอบนี้ เอาสิบเอ็ด ไป ได้เหมาชัวร์ สิบเอ็ดมา ทำไมเขาดวงดีจังเขาสุ่มทีเดียวเขาออกเลยเด็ทำไมเราไม่มาเลยดวงเราไม่มาเลยเรา โอ้โหไม่มาเลย แต่ตอนนี้ผมก็เหลืออีกประมาณสองอันผมจะแลกอ่ะท่านี้ได้แล้วคนครับผมเนาะ เหลืออีกประมาณโทเค็นอีกสองอัน แต่ผมอยากได้คันสีเหลืองด้วยผมน่าจะการันตีแน่นอน หมดเหมาตู้ตามเช่นเคยครับผม เหมาตู้ตามเช่นเคย อันนี้ครั้งที่เท่าไหร่สิบสองครับผมเนาะมาดูครั้งที่สิบสองเฮ้ยได้รถคันหนึ่งน้องชาย ได้คันสีดำว่ะ โอ้ได้คันสีดำทุกคนผมน่าจะพอแหละสีดำก็เอาเอาขอสีดำแล้วกันทุกคนงบน้อย สีดำครับผมได้คันสีดำเนาะ ก็คันสีดำแล้วก็จะได้อ่ะ แล้วก็จะแลกตัวนี้ด้วยเอาคันสีดำก็พอทุกคนไม่เอาสีเหลืองละผมกลัวแบบไม่มีเพชรสุ่มอ่ะชุดใหม่นะครับทุกคน นี่เลยได้ถ้าเปิดตัวเรียบร้อยครับผมขออนุญาตแลกเลยแล้วกัน เรียบร้อยแล้ว นี่เลยครับผม เนาะประมาณนี้แล้วกันเนาะผมขอเอาคันสีนี้แล้วกันในใจก็อยากได้สีเหลืองแต่ว่าผมกลัวงบไม่พอครับทุกคนครับก็ไว้แค่นี้เนาะ โอเคนะครับผมก็ผมก็ได้ทำการสุ่มไปแล้วผมหมดไปประมาณสิบสี่หรือสิบสามรอบนะครับผมเนาะใช้งบประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เพชรละกันเนาะตอนนี้ผมเหลืออ่าเพชรประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า เนาะใช้ประมาณนั้นสุ่มประมาณสิบห้ารอบสิบสี่รอบประมาณนี้แล้วกันผมก็ผมก็ลืมนับบ้างบางทีเนาะ ประมาณนี้แล้วกันโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันที่ย่านเนาะผมก็ทำการเอ่อเข้ามาในกระเป๋าละ เดี๋ยวเราไปดูในผมขออนุญาตไป test ที่ย่านอ่าที่ย่านแล้วกันผมอาจจะไม่ได้ไป test อ่า map ใหญ่เนาะเพราะว่ากลัวมันจะนานเกินไป ไปทุกคนครับผมตอนนี้ผมก็อยู่ย่านแล้วเนาะเดี๋ยวผมมาลองอ่ามาลองท่าเคลื่อนที่ก่อนนะครับตอนนี้เราก็อยู่ตรงห้องอ่าลงรถครับผมเนาะในย่านในย่าน ไปดูเดี๋ยวมาดูท่าก่อนทุกคนครับผมเป็นท่าเคลื่อนที่เนาะ ดูดิท่านว่าเท่ไหมทุกคนครับดูดิ โอ้โหตึงเกินนะดิท่านั่นก็แบบแอคไงถ้าแบบใครมีเนี่ยคือแบบแตกสาวทุกคนดูดิ ดูดิเสียงดูเสียงดูดิ โอ้ยไม่ใช่เสียงรถเราหนูเสียงรถเขาเลยนะดูดิ คิดว่าเสียงของเรา ดูดิ ดิโคตรเท่กันครับดูดิ ดูโคตรเท่โคตรตึงดูดิ แล้วผมจะรถคันนั้นมาลองได้ไงวะดูดิ โอเคเนาะการเคลื่อนที่ก็จะมีประมาณนี้คนครับถ้าการเคลื่อนที่เนาะ สามารถอ่ากดวิ่งเร็วได้ปกติทุกคนครับเนาะแต่ว่ากระโดดไม่ได้ ประมาณนี้แล้วกัน ประมาณนี้ครับ โอเคเดี๋ยวไปลองรถอ่ะแลมโบตรงไหนแล้วทุกคนครับเขาขี่ไปไหนก่อน อยู่นู่นนะเด็ เดี๋ยวขอลองรถแลมโบก่อนครับทุกคนครับ แลมโบมันยิ่งมีคันเดียวอยู่มัน drop ใหม่ยังอ่ะ โอเคเดี๋ยววิ่งไปเอารถก็ได้ เขาทำ bug อะไรเขาวะนะ อะไรอะ มา เดี๋ยวลองรถของเราบ้างครับผม ดูดิทุกคนดูดิ ประมาณนี้แล้วกันเนาะมาดูครับผม ดูดิประมาณนี้ประมาณนี้ ลองขี่หน่อยดูดิ ก็จะประมาณนี้ทุกคนครับ เสียงค่อนข้างจะลั่นอยู่นะ ดูเสียงดูเสียงดูเสียง ดูดูเสียงครับผมดูเสียงดูเสียง ลั่นจัดลั่นจัด เวลาเลี้ยวครับ ประมาณนี้แล้วก็มันก็แบบเหมือนรถเหมือนทั่วไปครับแต่มันก็มีแบบ อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะไม่รู้ว่าจะเป็นของแรไหม เพื่อนๆว่าจะเป็นของแรหรือเปล่าครับก็จะประมาณนี้แล้วกันเนาะ สำหรับรถ แรมโบคันสีดำแต่จริงๆผมอยากได้คันสีเหลืองแต่ว่าผมกลัวหมดเยอะผมเลยคันนี้แล้วกันผมกลัวว่า น่าจะไม่ได้ครับเดี๋ยวเรา ยืนคู่กับท่าด้วย ดูดิ นี่เลยทุกคนครับโอเคสำหรับวันคลิปนี้ถ้าใครชอบใจคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องนี้ก็ได้ครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าว่าผมจะมาสุ่มอะไรฝากติดตามด้วยทุกคนไว้เจอกันครับขอบคุณครับบ๊ายบายทุกคน thank you ครับ